INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดออกมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการรีวิวการ์ดไฟแวนการ์ดภาษาไทยในชุด VGT EB-05 กล่องนี้นั่นเองครับผมโดยวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ skill ต่างๆ ที่อยู่ในกล่องนี้กันก็จะเป็นตระกูล Oracle ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสายโคโค่สาย Battle Sister สายอมเทรัสึไม่ว่าจะเป็น unit ไหนก็ตาม เราก็จะจัดให้ดูเลยครับผมว่ามี skill อย่างไรบ้างนั่นเอง ก็จะมีกล่องนี้เนี่ยก็จะเป็น Oracle หลาย ๆ ตัวรวมกันถึง 35 ชีวิตเลยทีเดียวนะครับผมค่อนข้างจะเยอะมาก ๆ เลยทีเดียว แล้วก็จะมี promo ที่แถมให้อีกใบหนึ่งก็รวมเป็น 36 ชีวิตที่เป็น Oracle เลย ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเยอะมาก ๆ เปิด 4 กล่องเอาไปจัดได้สารพัดสาย อยากจะจัดสายไหนก็ได้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นสายไปแล้วสายเสมอสายสมอนก็แล้วแต่ชอบเอ้ยไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวเลยเพียงแต่ว่าไอ้กล่องนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดตัวของ Battle Sister เต็มรูปแบบนั่นเองครับผม และไม่ใช่แค่นั้น unit ตระกูล Battle Sister เนี่ยก็จะมีออกมาอีกในอนาคตออกมาอีกเรื่อยๆนะครับผมมีเพิ่มเติมมาอีกแน่นอน ก็ใครที่อยากจะชอบสาย Battle Sister ที่มีการเล่นที่ง่ายต่อพลังง่ายนะครับผมหรือลูกเล่นไม่ยุ่งยากมาก ก็แนะนำเลยทีเดียวกับสายนี้นั่นเองครับผม ก่อนจะไปดู skill กันนะคงต้องขอบอกว่าการ์ดชิ้นนั้นเนี่ยมีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมสามารถหาซื้อได้ทางเว็บไซต์ของพี่ชินที่แสดงอยู่ด้านบนตลอดเวลาได้เลยนะครับผมหรือถ้าเกิดไม่อยากจะพิมพ์แล้วก็จะมีด้านล่างให้กดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับผมโอเคงั้นเราขอมาเริ่มที่เกรด0เหมือนทุกทีละกันเพราะว่าต้องไล่ไปนะ0 1 2 3นะครับผมโดยในคลิปนี้คงจะเต็มที่ก็คือเกรด0กับเกรด1เท่านั้นเองนะครับผมเพราะว่ามีค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวขอเริ่มที่เกรด0ก่อนเลยละกันว่ามีอะไรบ้าง เกรด0ใบแรก Battle Sister ไซนะครับผมตัวนี้จะเป็น Heal Trigger ซึ่งตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมเดี๋ยวขอข้ามเลย แต่ก็จะเป็น Heal Trigger แบบที่น่าจะเป็นแบบที่ 3 แล้วนะครับผมรู้สึกจะมีโลเซนเมกัสมีเมกัสอีกตัวหนึ่งมีเมกัสที่เป็น heal 2แบบ แล้วก็มีนี่ก็เป็น heal อีกแบบหนึ่งนั่นเอง คือมี heal หลากหลายแบบให้เลือกใช้ตามความต้องการนั่นเองครับผมก็ชอบสายไหนก็ชอบ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นสาย Battle Sister บางที trigger ที่ติดชื่ออาจจะจำเป็น เพราะว่าตระกูล Battle Sister เนี่ยมันจะมีพวกจะต้องมีชื่อ Battle Sister ในสนามกี่ใบกี่ใบบางทีอาจจะต้องใช้พวกนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม Trigger ไปถัดมาก็เป็น Battle Sister เหมือนกันกับ Battle Sister อัสซัมนั่นเองนะครับผมก็เป็น Stand Trigger ไม่มีเอฟเฟกเหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็น Draw Trigger นะครับผมกับ Dream Eater ไม่มีเอฟเฟกนะครับ แล้วก็จะมี Draw Trigger อีกใบหนึ่งคือ Battle Sister Tiramisu นะครับผมโอเคนี่ก็ไม่มีเอฟเฟกแล้วก็มี Critical อีกใบหนึ่งครับผมเป็น Critical Trigger Battle Sister Ginger เดี๋ยวเรามามองตรงนี้ก่อน จริงๆ แล้วเนี่ยตอนนี้ trigger ที่ติดชื่อ Battle Sister มีเยอะมากๆแล้วนะครับผมมี Critical มี Ginger มี Tiramisu ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มีอัสซัมแล้วเราก็มีชัย หมายความว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถปรับ trigger ให้มีแต่ Battle Sister หมดได้เลย ก็จะเป็น trigger แบบสมดุลไป มี draw มี cri มี stand มี heal ครบเลยนะครับ เป็นแนวสมดุลไป ซึ่งก็อาจจะเหมาะกับสาย Battle Sister ด้วย เพราะว่า Battle Sister เนี่ยจะมีพวกเกรด1เกรด2ที่มันตีและพลังเยอะๆด้วยตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับผม บางทีใส่ stand ไปอาจจะเหมาะ มี cri มี draw ปะปนไปด้วย ที่สำคัญที่สุดก็คือมันเป็น Battle Sister หมดเลยนั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าใครอยากจะอัด Battle Sister แบบเต็มสูบก็ลองไปประยุกต์ใช้ดู แต่ไม่ได้บังคับนะครับผมจะใส่ cri เยอะๆก็ได้ แล้วแต่ว่ามันก็ตีแรงอยู่แล้วนั่นเอง อัด cri เยอะๆไปอาจจะทำให้บุกได้โหดขึ้น คราวนี้จะมาดู critical อีกใบหนึ่งครับผมกับตัวนี้เลย Psychic Bird ตัวนี้เป็น Critical Trigger ที่มีเอฟเฟกนะครับผม เป็นเอฟเฟกที่ช่วยในการจั่ว เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกกัน เอฟเฟกประเภท Active เกิดที่ช่อง rear guard นะครับผม คือต้องอยู่ช่อง rear guard ถึงใช้งานเอฟเฟกได้นะครับ ให้นำ unit ตัวนี้เข้าสู่ soul นี่คือค่า cost เพราะมันอยู่ในวงเล็บนั่นเองนะครับผม ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Oracle ให้จั่วการ์ดไม่เกิน1ใบ คือจะเสียบ soul แล้วไม่จั่วก็ไม่ผิด บางทีถ้าจั่วปุ๊บแล้วมันการ์ดหมดแพ้อย่างเงี้ยก็ไม่ดีจริงไหมงั้นมาดูเงื่อนไขการใช้ก่อน ก่อนอื่นเลยเราคงต้องมีเกรด 1 ก่อนนะครับผมเป็นนายแบบก่อนละกันเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน เอาตัวนี้ละกันตัวมาตรฐานนะครับผม เมื่อตัวนี้อยู่ช่อง rear guard จะอยู่ช่องไหนก็ได้นะครับผมจะอยู่ซ้ายขวาหน้าหลังยังก็ได้ สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกได้เลย สั่งใช้งานเอฟเฟกของ Psychic Bird ครับผมนำ unit ตัวนี้เข้าสู่ soul นะก็คือเอาไปวางไว้ใต้ vanguard นั่นเอง จากนั้นเราก็ได้จั่วเพิ่ม 1 ใบนั่นเองครับผมหรือจะไม่จั่วก็ได้แต่ส่วนมากก็มักจะจั่วกัน คือข้อดีมันนี่คือมันเพิ่ม soul และการ์ดบนมือมันจะเท่าเดิมใช่ไหมครับการที่จั่วขึ้นมาก็อาจจะเป็นการที่ช่วยเสริมการบุกต่อเราได้อีก เพราะว่ามันจะมีหลาย ๆ ใบที่แบบว่าต้องมี soul เท่านี้นะเอฟเฟกถึงจะติด หรือบางใบต้องการ soul เพื่อเอาไป soul blast ก็มี อันนี้คือแล้วแต่ชอบนั่นเองครับผม นี่ก็จะเป็นความสามารถของ Psychic Bird ที่เป็น Critical Trigger นั่นเอง ซึ่งโอเคอยู่นะใช้ได้เลยนะครับผม มาดูเกรดศูนย์ใบถัดมาบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี Heal Trigger ซึ่งใบนี้สามารถใช้เป็นตัวเริ่มก็ได้นะครับผม กับ โ o เซนเมกัสนั่นเองความสามารถของเขามี 2 อย่างด้วยกัน มันจะมีระบุไว้ชัดเจน อันนี้คือมันเป็น ability ชัดเจนนะครับผมว่า Heal Trigger ใส่ได้ไม่เกิน 4 ใบ คือจะไม่ใส่ก็ได้ ใส่ 1 ใบ 2 3 ใบก็ไม่ผิด แต่อย่าใส่ 5 ใบ อย่าใส่ 6 ใบ ใส่ได้แค่ 4 นะครับผม คืออย่างเช่นถ้าเกิดว่า เอ๊ะ งั้นใส่ตรงนี้ 4 ใส่ตัวนี้อีก 4 ได้ไหม ไม่ได้นะครับผม คือขอให้มันขึ้นชื่อว่า heal อะสีเขียวๆยังไงใส่รวมกันได้ไม่เกิน4นั่นเอง ความสามารถมี 2 อย่าง ความสามารถอย่างที่ 1 ความสามารถที่เกี่ยวกับเป็นตัวเริ่มนั่นเองครับผมคือ ride และถอย ความสามารถประเภท auto เมื่อการ์ด clan โอราเคิลใบอื่น ride ทับ unit นี้ คุณสามารถ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard ได้ คือถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้เป็น first vanguard เป็นตัวเริ่ม เราเกรดหนึ่งเลยทับปุ๊บ ก็จะถอยลงมาในช่อง rear guard ได้ จะถอยช่องไหนก็ได้นะครับ ช่องนี้ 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 ยังไงก็ได้ แล้วแต่ชอบเลย เพราะว่ามันไม่ผิดอยู่แล้ว นี่คือความสามารถอย่างที่หนึ่งของเขาคือเหมาะกับการเป็นตัวเริ่มนั่นเอง เป็น trigger ที่เป็นตัวเริ่มได้นะครับผม ความสามารถอย่างที่ 2 คือความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard อีกแล้ว เมื่อ unit นี้ทำการ boost unit ที่ถูก boost จะได้รับบวก add อีก 3,000จนจบการต่อสู้ ก็คือปกติแล้วตรงนี้มัน add แค่ 3,000 ใช่ไหมครับ ถ้าเกิด boost ไปก็คือให้แค่ 3,000 แต่ skill มันจะทำงานด้วย ถ้าตรงนี้ boost ปุ๊บ แถมให้อีก 3,000 ก็พูดง่ายคือมันกลายเป็นตัว boost 6,000 นั่นเองพูดง่ายๆ ถ้าเกิดทำนะครับผมในช่วง end phase ของ turn นี้ ให้นำ unit ตัวนี้เข้ากองการ์ดแล้วก็สลับ คือถ้าเกิดสั่งตัวเนี้ย boost ไป พอเราบอกผ่านปุ๊บตัวนี้จะเด้งกลับเข้ากองการ์ดเรานั่นเอง ก็เป็นการวน trigger ก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเราไม่สั่ง boost คือเราเอาตัวนี้ตีเฉยๆ บอกผ่านก็ไม่กลับเข้ากอง แต่ถ้าเกิดตอนเราสั่งตีเราสั่ง boost ไปใช่ไหมครับ พอบอกผ่านปุ๊บตัวนี้ก็จะเด้งกลับเข้ากองการ์ดแล้วก็สลับนั่นเอง นี่คือความสามารถของโลเซนเมกัสนั่นเองครับผม มาดูตัวเริ่มอีกใบหนึ่งที่จะเป็นของสาย Battle Sister ครับผมกับตัวนี้เลย Battle Sister Waffle นั่นเองนะครับผมชื่อก็น่ารับประทานมากนะครับผม มีความสามารถ 2 อย่างด้วยกันนะมาดูความสามารถอย่างแรกก่อน มันเป็นความสามารถ Forerunner อีกแล้ว คือความสามารถของตัวเริ่ม ความสามารถเพชร auto เมื่อ unit clan โอราเคิลทิ้งแทงใบอื่น ride ทับ unit นี้ก็ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard ได้เลยครับผมก็คือใช้งานไม่ยากเหมือนกับโลเซนเมกันเมื่อกี้เป๊ะๆเอาโอราเคิล ride ทับปุ๊บก็ถอยได้ทันที นี่คือความสามารถอย่างที่1นะครับผมจะถอยช่องไหนก็แล้วแต่ ความสามารถอย่างที่ 2 ความสามารถเพชร active เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็น Counter Blast 1 และก็นำ unit ตัวนี้เข้าสู่ soul เดี๋ยวเตรียม Counter Blast ไว้ก่อนนะ สมมติมีอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเกิดทำให้เปิดดูการ์ดไม่เกิน 3 ใบบนสุดของกองการ์ดของคุณ หาการ์ดที่ติดชื่อคำว่า Battle Sister ไม่เกิน 1 ใบในชื่อนั้น เรียกลงช่อง rear guard สลับกองการ์ด และนอกจากนั้น unit นั้นก็ได้รับบวก add 2,000 จนจบ turn ด้วย เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า สมมุติว่า Counter Blast 1นะครับผมนำตัวนี้เข้าสู่ soul แล้วเปิดการ์ด5ใบบน3ใบบนเข้าไป3ใบบนนะครับผมเปิด3ใบบน ก็เปิด 1 2 3 ไอ้3ใบนี้ไม่ต้องให้ฝ่ายตรงข้ามดูนะครับผมเราดูของเราคนเดียวนะ จากนั้นพอเปิดปุ๊บเราก็ถ้าโชคดีเจอ unit ที่ติดชื่อ Battle Sister นะครับผมจะเป็นเกรดอะไรก็ตามไม่ซีเรียสเลย เป็นเกรด 3 ก็เรียกเรามาได้เพราะมันคือการ Superior Call นะครับผมก็เรียกเข้ามาในช่อง rear guard นั่นเอง จากนั้นก็บวก add 2,000 ด้วย คืออันนี้คือเราเปิดเจอเกรด0ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราบังเอิญเปิดเจอเกรด 3 อย่างเงี้ยอ่ะ Battle Sister ไหม Battle Sister ก็เรียกเข้ามาได้ด้วยนะครับผมเป็นการเรียกพวกมาบุกแบบรวดเร็วนะครับผมถ้าเกิดเราไม่ต้องการตัวต่อ boost นั่นเอง ก็น่ากลัวมากเพราะ add บวกอีก 2,000 ด้วย ถ้าเกิดต่อ boost ดีๆ แล้วก็ข้างนี้ก็จะตีหนักมากๆนั่นเองครับผม นี่คือความสามารถทั้งหมดนะครับผมของตัวเริ่ม Battle Sister Waffle นั่นเองก็ใช้งานได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว เพราะว่าเรียกพวกก็ได้นะครับผมต่อพลังไงก็ดีแอดก็ 5,000 ก็เยอะอยู่ แถมเธอก็ติดชื่อ Battle Sister ด้วย ใช้งานได้หลากหลายมันนั่นเองครับผม นี่คือความสามารถทั้งหมดของเกรด0ในชุดนี้นั่นเองนะครับผมก็มีเท่านี้ ต่อมาเราจะมาดูเกรด 1 กันต่อดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่ตัวแรกเลยกับ Oracle Guardian Gemini ตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมก็มายืนเป็นนายแบบไว้ละกันขอผ่านไปเลยนะจ๊ะ มาดูเกรด1ใบถัดมาบ้างดีกว่ากับBattle Sister แล้วผมกับ Battle Sister Chocolate ตัวนี้ก็จะเป็น Perfect Guard นั่นเองครับผมจะเรียกชื่อไหนก็ได้พิทักษ์ Sentinel PG คันเซนการ์ดยังไงก็ได้นะครับผมแล้วแต่จะเรียกคือมันเป็นการ์ดประมาณว่าการ 100%ในการโจมตีหนึ่งครั้งนั่นเอง ก็ปกติแล้วเนี่ยในช่วงภาค 1 2 มันก็จะมีแค่ Perfect Guard แบบนี้แบบ PG ธรรมดา เดี๋ยวพอภาค 3 มันจะมีQuintet War ออกมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ที่แน่ๆก็คือ ability continue ของเธอยังทำงานตลอดเวลา คือใส่การ์ดที่เป็นพิทักษ์รวมกันได้ไม่เกิน 4 ใบนะครับผม คือจะใส่ 1 2 3 ก็ได้ จะใส่ 4 ก็ได้ แต่อย่าใส่เกินกว่านี้ อย่าใส่ 5 อย่าใส่ 6 นั่นเองครับผม การใช้งานไม่ยากครับ สมมุติว่าก่อนอื่นเลยอะเรามี vanguard หรือ rear guard ยังไงก็ได้ เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีมา ถ้าเกิดพลังโจมตีสักประมาณ 25 ล้านเศษๆนะครับผม เราอยากจะป้องกันให้แบบให้รอดใน turn นี้ เราก็ใช้ความสามารถของ Perfect Guard จากบนมือ ส่งลงมาการ์ดจากบนมือนั่นเองครับผม แล้วก็ต้องจ่ายค่า cost ด้วยคือต้องทิ้ง clan Oracle คือ clan เดียวกันจากบนมืออีกหนึ่งใบนั่นเองสมมติทิ้งอันนี้แล้วกันนะ แค่นี้การโจมตีในครั้งนี้ก็จะไม่เข้าแล้ว 100%นั่นเองครับผมยกเว้นว่าจะเจอพวก skill ที่ทำลาย PG ได้ในอนาคตก็จะมีด้วยนั่นเองครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่มียังไม่พูดถึงนะ เอาเป็นว่ามันกันการโจมตีได้ 1 ครั้ง 100%นั่นเองนะครับผม ครั้งเดียวนะไม่ใช่ทั้ง turn นะ แค่ครั้งเดียวนะครับผม บางคนเข้าใจผิดว่าต้องทั้ง turn แน่นอนว่า PG เนี่ยสามารถโยนใส่ rear guard ก็ได้คือถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามโจมตี rear guard มาเรารักตัวนี้มาก เราเอา PG โยนให้ rear guard ก็ทำได้นะครับผมไม่ผิดแต่อย่างใดนะจ๊ะ โอเค นี่คือความสามารถของ Battle Sister Chocolate นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราใช้ PG กับพวก unit ที่ตี all มาอย่างเช่น narukami อย่างเงี้ย เช่น Dragonic Vermilion อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขาตีมาอย่างเงี้ย เราใช้ PG มันก็ต้องเลือกแค่ 1 ตัว ไม่ใช่ PG 1 ใบกันในทั้งหมดไม่ใช่นะครับผม อย่าเข้าใจผิดนะจ๊ะ เกรด1ใบถัดมามากดีกว่ากับตัวนี้เลย Battle Sister Coco R นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเกรด1 at 6,000 เอฟเฟกมีแค่อย่างเดียว Effect ประเภท auto นะครับผม เมื่อตัวนี้เข้ามาในช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Oracle ซึ่งก็น่าจะเป็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ ให้เปิดดูการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดคุณ แล้วเลือกว่าเอาการ์ดอันเนี้ยจะวางไว้บนสุดที่เดิม หรือจะวางไว้ใต้กองการ์ด คือมันเป็นสไตล์ของ Oracle อีกสไตล์นึงคือสไตล์พยากรณ์ คือจะสามารถเช็คใบบนสุดได้อะสมมติตัวนี้เข้ามาสนามปุ๊บ พี่ชินบอกว่าเปิดการ์ดไปบนสุดดูเปิดเจออึ๊บ ใบที่ดูเนี่ยเราดูคนเดียวนะฝั่งตรงข้ามไม่ได้ดูนะเราก็ขอเช็คดูหน่อย อุ้ยเป็น trigger แต่เราจะไปบอกฝั่งตรงข้ามนะครับผมเราอยากจะเอาใบนี้ไว้เราก็เอาไว้ใบบนเดี๋ยวมันจะได้เช็คเจอไงแต่ถ้าเกิดบังเอิญโชคร้ายเปิดมาปุ๊บเป็นแบบ unit ธรรมดาอย่างเงี้ยเราอาจจะเลือกไม่ชอบใจอาจจะไปเลือกไว้ใต้กองก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ที่จะเลือกนั่นเองครับผมนี่คือความสามารถของ Battle Sister Coco R นั่นเองคือมาเปิดใบบนสุดชอบก็ไว้ใบบนไม่ชอบก็ไว้ข้างล่างนั่นเองคล้ายๆกับอามาเทระสึพูดง่ายๆนี่คือความสามารถทั้งหมดของ Battle Sister Coco R นั่นเอง มาดูเกรด1ใบถัดมาดีกว่าครับผมกับตัวนี้เลย Weather Forecaster Miss Miss นั่นเองครับผมก็จะเป็นตัวที่เคยเอามาแล้วใน EB 01 มาดูความสามารถกันความสามารถเพจ auto เมื่อ unit ตัวนี้เข้าสู่ช่อง Guardian Circle คือเมื่อส่งตัวนี้มาการ์ดจากมือนั่นเองนะครับผมถ้าคุณถูกฝ่ายตรงข้ามโจมตีด้วย vanguard เกรด 2 หรือต่ำกว่านะครับผม unit clan เราสามารถส่งตัวนี้มาการ์ดและ unit clan Oracle 1ใบของคุณที่ถูกโจมตีจะไม่ถูกโจมตีคือจะเหมือนกับ Perfect Guard นั่นเองง่ายๆสมมุติว่าพี่ชินมีเกรด1เป็นอย่างนี้นะครับผมเป็น Oracle ฝ่ายตรงข้ามเอา vanguard ที่เป็นประมาณว่าเกรด 2 โจมตีเข้ามาพี่ชินบอกว่าพี่ชินเอา Weather Forecaster Miss Miss จากบนมือมาป้องกันแค่นี้เอฟเฟกของเธอก็จะทำงานแล้ว unit เกรด 2 ที่เป็น vanguard ของฝั่งตรงข้ามโจมตีมาก็จะไม่ฮิตนั่นเองครับผมแล้วก็ปล่อยเขา life check อะไรไปตามใจชอบนั่นเองนี่ก็จะเป็นคล้ายๆกับเหมือนกับ PG ย่อมๆนั่นเองครับผมถามว่าดีไหมก็ค่อนข้างโอเคเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเอามาท้ายเกมที่เป็นมันเป็นเกรด3อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์ก็แล้วแต่ชอบนั่นเองครับผมกับ Weather Forecaster Miss Miss นั่นเอง มาดูเกรด1ใบถัดมาบ้างดีกว่าครับผมนั่นก็คือตัวนี้เลย กระต่ายขาวแห่งอินาบะนั่นเองนะครับผมเป็นเกรด1 at 6,000ความสามารถมีแค่อย่างเดียวครับผมความสามารถเป็น auto เมื่อ unit ตัวนี้เข้าสู่ช่อง vanguard ก็ได้หรือ rear guard ก็ได้ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Oracle ให้เลือกการ์ด clan Oracle บนมือของคุณไม่เกิน1ใบนำเข้าสู่ soul ก็คือเมื่อตัวนี้เข้ามาในสนามเราสามารถเอาการ์ดบนมือเรา1ใบเข้า soul นั่นเองครับผมสมมติลงมาช่อง vanguard เงียบเอฟเฟกต์ทำงานเอาการ์ดตัวนี้เข้า soul นั่นเองถามว่าเข้า soul เพื่ออะไรก็มันก็มีเงื่อนไขหลากหลายอย่างอาจจะเป็นเพื่อรอ cost ride ก็ได้หรือว่าเพื่อเพิ่ม soul ก็ได้ยังไงก็ได้แล้วแต่นั่นเองครับผมหรือจะเก็บไว้ soul blast ก็ได้กระต่ายขาวอินาบะเนี่ยเป็นความสามารถที่ เขาบอกว่าเอาการ์ดไม่เกิน1ใบบนมือเข้า soul ดังนั้นเราเลือกที่จะไม่ใช้ได้คือลงมาปุ๊บเราบอกว่าเอา0ใบเข้า soul นี่ก็คือไม่ผิดนั่นเองครับผมดังนั้นนี่คือความสามารถของกระต่ายขาวแห่งอินาบะนั่นเองบางคนเข้าใจว่าลงมาแล้วบังคับใช้ไม่บังคับคือเอา0ใบเข้า soul ก็ได้ครับผมก็คือเหมือนกับไม่ใช้นั่นเองแหละความหมายเดียวกัน มาดูเกรด1ใบถัดมาบ้างดีกว่าครับผมกับตัวนี้เลย Luck Bird เป็น unit ที่ช่วยเร่งจั่วได้ดีมากเกรด1 at 5,000นะครับผมความสามารถประเภท auto เมื่อมีค่า cost เป็น soul blast 2เมื่อ unit ตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Oracle สามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายก็จั่ว1นั่นเองครับผม งั้นเดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไง งั้นเดี๋ยวก่อนอื่นก็ตัวนี้ต้องเข้าช่อง rear guard น้องกันเนี่ยอยู่ข้างหลังไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวขอเกรดหนึ่งเป็นแบบนี้ แล้วก็มีแบบนี้ แล้วก็มีแบบนี้ละกัน คือต้องมี soul ไว้ 2 ใบนะครับผมไว้รองรับการใช้ skill นั่นเอง อ่ะ เมื่อเอาลักเบิร์ดจากบนมือเข้ามาในช่อง rear guard ช่องไหนก็ได้นะครับผม เอฟเฟกของลักเบิร์ดทำงาน soul blast 2 soul blast 2เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นเราก็จะได้จั่วการ์ดเพิ่ม 1 ใบนั่นเอง ซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีมาก เพราะว่าไม่เปลือง counter blast แล้วก็ได้จั่วง่ายด้วย บาง deck ที่มี soul ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว อย่างเช่นสายอามาเทระสึอย่างเงี้ย ก็จะมี soul พอใช้ลักเบิร์ดเรื่อยๆอยู่แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กันได้ นั่นเองครับผม นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกของลักเบิร์ดนั่นเอง มาดูเกรด 1 ใบถัดมาบ้างดีกว่าครับผมกับตัวนี้เลย Circle Magus ตัวนี้เคยเป็น promo ที่ต้องส่งคูปองแลกมาก่อนนะครับผม แต่ตัวนี้เนี่ยก็แถมมาให้ในกล่องเลย คือไม่ต้องไปส่งแลกแล้วนั่นเอง ก็จะมีเอฟเฟกต์แต่ตัวนี้คือไม่ใช่ promo ของกล่องนี้นะ เป็น promo ของชุดเก่าๆนะครับผม แต่ว่าในกล่องนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่ promo แล้วนั่นเอง promo ในกล่องนี้จะเป็นตัวนี้ที่เขาแถมแลกมาให้แล้วนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะเอฟเฟกของ Circle Magus God เป็นเอฟเฟกต์ประเภท auto เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผม ถ้า vanguard ของคุณเป็น Clan Oracle ให้เปิดดูการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดของคุณ แล้วก็วางไว้ใบบนสุดที่เดิม คือตัวนี้มันจะไม่เหมือนกับโคโคอาคือโคโคอาเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถเช็คใบบนสุด แล้วก็เลือกว่าเอาใบนั้นไว้ใบบนหรือไว้ใบล่าง แต่ถ้าเกิดเป็น Circle Magus ลงมาเช็คใบบนสุด แล้วก็วางไว้ใบบนที่เดิม เลือกไม่ได้นะครับผมเลือกว่าไว้ข้างล่างไม่ได้คำถามก็คือแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร ก็เพราะว่าในบางทีนะครับผมถ้าเกิดเป็นตระกูลเมกัสในอนาคตมันจะต้องมีการทำนายว่าการ์ดใบบนสุดมันเป็นชื่ออะไรแบบนี้ ตัวนี้จึงเป็นเอฟเฟกที่จะมีบทบาทสำคัญในอนาคตค่อนข้างมาก ก็เก็บไว้ให้ดีแล้วกันสำคัญอีกใบหนึ่งนั่นเองครับผม นี่ก็คือความสามารถของCircle Magus นั่นเอง เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับตัวนี้เลย Battle Sister Vanilla นั่นเองครับผมก็จะเป็น Battle Sister อีกแล้ว เอฟเฟกก็คือเอฟเฟกประเภท auto เมื่อ unit ตัวนี้ลงช่อง Guardian Circle ถ้า vanguard เป็น Clan Oracle ใน soul ของคุณมีจำนวน 6 ใบด้วย หรือมากกว่าด้วยนะครับผม ตัวนี้จะได้ guardian ได้พลังป้องกันบวกอีก 5,000 จนจบการต่อสู้ คือสมมุติว่าเรามี soul 6 ใบแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อนนะ สมมุตินี่เป็น vanguard แล้ว 1 2 3 4 5 6 สมมุติมีขนาดนี้เลยมี soul 6 ใบเรียบร้อยแล้วนะครับผม เช็คทีหนึ่งโอเค มี soul 6 ใบแล้ว และเมื่อฝั่งตรงข้ามโจมตีมาเราบอกว่าเอาวานิลาเนี่ยทำมาเราส่งมาป้องกันจากบนมือในช่อง Guardian Circle ใช่ไหมครับ จังหวะนี้เนี่ยเราเช็คก่อน vanguard เราเป็น Clan Oracle ไหมมีใช่ และใน soul ของคุณมี 6 ใบหรือเปล่าก็ใช่มี soul ถึง 6 ใบแล้วนะครับผมเยอะมากๆเลย แค่นี้พลังป้องกันที่จะได้แค่ 5,000 มันก็จะเด้งกลายเป็น 10,000 ทันทีครับผมก็บวก5,000 ไป นี่จะเป็นความสามารถของ Battle Sister Vanilla นั่นเอง คือเอามาช่วยป้องกันแล้วพลังป้องกันได้เยอะขึ้นนั่นเองคล้ายๆกับ S Special Intercept แต่ว่าตัวนี้มันเป็นเกรด1นั่นเองครับผม มาดูเกรด1ใบถัดมากับตัวนี้เลย1เดียวผู้จ้องมองความจริงนั่นเองครับผมก็จะเป็นเกรด1 at 6,000ความสามารถโดย auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผมเมื่อ unit ตัวนี้โจมตีถ้า vanguard ของคุณเป็น clan โอราเคิลสามารถจ่ายค่า cost คือ soul blast 1เป็นค่า cost ถ้าเกิดจ่าย at บวก 3,000 จนจบการต่อสู้เดี๋ยวเตรียม soul ไว้ก่อนสมมุติเรามี soul อยู่อย่างนี้นะครับผมยังไงก็ได้อย่างนี้แล้วกัน เมื่อเอาตัวนี้โจมตีนะครับผมเราสามารถใช้งานเอฟเฟกได้ soul blast 1คือทอน1ใบแค่นี้ at เขาก็บวก 3,000 แล้วนั่นเองครับผมเนี่ยบวกแล้ว 3,000 ก็กลายเป็น at 9,000 ตีไปเลยจะอยู่ vanguard หรือ rear guard ก็ใช้งานเอฟเฟกได้ถ้าเกิดอยู่ rear guard เดี๋ยวเราก็ถอด soul ของ vanguard ใช้นั่นเองครับผมใช้งานไม่ยากนี่คือความสามารถของ1เดียวผู้จะมองความจริงนั่นเองครับผมก็ at ค่อนข้างจะปั๊มง่ายตัวเองก็ตีได้ 9,000 นั่นเองครับผมแถมช่วยถอด soul ด้วยเอาไปเล่นกับโคโค่ยังไงก็ได้นั่นเอง มาดูเกรด1ใบถัดมากันบ้างดีกว่านะครับผมกับตัวนี้เลย Dark Cat นั่นเองครับผมตัวนี้ค่อนข้างจะน่ารักเลยทีเดียวความสามารถก็ค่อนข้างดีนะครับผมเป็นเกรด1 at 7,000ความสามารถประเภท auto เมื่อ unit ตัวนี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ตามนะครับผมถ้า vanguard ของคุณเป็น clan โอราเคิลผู้เล่นทั้งสองฝ่ายสามารถจั่วการ์ด1ใบนั่นเองคือเมื่อตัวนี้เข้ามาในสนามปุ๊บก็ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะได้จั่วหนึ่งนั่นเองคือแต่เราจะไม่แต่จะไม่จั่วก็ได้นะไม่ผิดนะครับผมเพียงแต่ว่าก็มักจะจั่วกันนั่นเองคือเมื่อเข้ามาในสนามจะเข้ามาใน vanguard เข้ามาใน rear guard ก็ตามก็ทั้งสองฝ่ายจั่วคนละ1ใบนั่นเองครับผมก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่เพราะถ้าเกิดว่า Oracle Think Tank เนี่ยบางทีเนี่ยความสามารถในการจั่วบางทีมันอาจจะต้องใช้ Counter Blast หรือใช้ Soul Blast เยอะในช่วงต้นเกมแล้วเอา Dark Cat ลงมาช่วยบุกก็อาจจะเป็นตัว unit ที่ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนั่นเองครับผมแต่ก็จะมีข้อเสียคือฝ่ายตรงข้ามก็จะได้การ์ดบนมือไปด้วยอีก1ใบนั่นเองก็คิดดูให้ดีในการใช้งานแต่ละครั้งนะครับผม มาดูความสามารถต่อมาของเกรด1ไปสุดท้ายแล้วกับ Battle Sister Omelette นั่นเองนะครับผมเป็นเกรด1ตระกูล Battle Sister อีกแล้วนะครับผมมีความสามารถดังนี้ครับความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้นเมื่อ unit ตัวนี้โจมตีถ้า vanguard ของคุณเป็น clan โอราเคิลและคุณไม่มีการ์ดใน soul เลยตัวนี้ at บวก 3,000 จนจบการต่อสู้นั่นเองครับผมคือต้องไม่มีการ์ดใน soul ก่อนนะเนี่ยเอาไปเล่นกับพวกโคโค่ได้ไม่ผิดนะครับผมก็เดี๋ยวสมมุติว่าเกรด1เราเป็นตัวนี้ก่อนละกัน นะแล้วก็เรามีออมเล็ตอยู่ข้างๆนะครับผมแน่นอนว่าตอนนี้ไม่มีการ์ดใน soul จริงไหมใน soul ไม่มีเลยนะครับผมดังนั้นเมื่อสั่ง Battle Sister Omelette โจมตีนะครับผมตัวออมเล็ตเองจะได้รับ battle พลังอีก 3,000 นั่นเองครับผมก็จะกลายเป็น at 10,000 นั่นเองก็ค่อนข้างใช้งานง่ายนั่นเองครับผมเพียงแต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตเรา ride 2 3 ทับไปพอมันไม่มีการ์ดใน soul แล้วตัวนี้อาจจะใช้ความสามารถไม่ได้ก็เดี๋ยวถอยไป boost ก็ได้ไม่ว่ากันดังนั้น Battle Sister Omelette จึงเป็นตัวที่บุกช่วงต้นเกมได้ดีมากๆนั่นเองครับผมก็เรียบร้อยแล้วกับความสามารถของเกรด1ทั้งหมดในชุดนี้แต่ก่อนจะไป คลิปต่อไปเดี๋ยวขอเอาตัวนี้ด้วยเลยละกัน เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นเกรด1ของOracle เหมือนกันครับผม ซึ่งเป็น promo ที่แถมมาในชุดนี้กับ Battle Sister Candy นั่นเองครับผม ซึ่ง Candy เนี่ยก็จะมีความสามารถที่เรียกได้ว่าจำลอง damage นั่นเอง คือเมื่อตัวนี้เข้ามาในช่อง vanguard หรือ rear guard จะสามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้า vanguard คุณเป็น clan Oracle Think Tank สามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายให้นำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดไปวางไว้ใน damage zone แต่ถ้าเกิดเข้าสู่ช่วง end phase ก็เอาการ์ดหนึ่งใบใน damage zone กลับเข้ากองแล้วก็สลับนั่นเองครับผม เป็นความสามารถเป็น auto สมมุติว่าเข้ามาในช่อง vanguard ก็ได้ แล้วก็มี counter blast รอไว้ก่อนต้องมี 1 อัน เมื่อตัวนี้เข้ามาในสนามปุ๊บ จ่ายค่า cost counter blast 1นะครับผม แล้วก็นำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเราไปวางไว้ที่ damage zone แค่วางเฉยๆนะครับผม ถ้าเกิดเป็น trigger วางเอฟเฟกไม่ติดนะ หลายๆคนเข้าใจผิดว่าถ้าเกิดตรงนี้เข้ามาสนามปุ๊บ แล้วทำการจำลอง damage ปุ๊บ เกิดเปิดได้ trigger มาวางไว้อย่างนี้ อย่างนี้ trigger จะติดไม่ติด ไม่ติดนะครับผม มันไม่ใช่การ drive check หรือ damage check แต่อย่างใด มันแค่เอามาวางไว้เฉยๆนั่นเอง ดังนั้นก็คือเป็นการจำลอง damage เฉยๆนั่นเองครับผม ก็จะมีข้อควรระวังก็คือห้ามใช้ตอนที่เรา5 damage แล้ว พอใช้ปุ๊บเราจะกลายเป็น6 damage ก็จะแพ้ทันทีนะครับผม แล้วก็ตอนเราบอกผ่านเราสามารถเลือกเอาอะไรกลับเข้ากองก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเอาใบเดิมเราเอาใบนี้ที่คว่ำไว้กลับเข้ากองก็ได้ ก็เท่ากับว่าเหมือนกับมันไม่ได้ใช้อะไร ก็หงายเท่าเดิมทุกใบนั่นเองครับผม ก็ข้อดีของตระกูลนี้ก็คือมันทำให้เราสามารถ limit break ได้ไวขึ้นนั่นเองครับผม เพราะยิ่ง limit break ไวก็ยิ่งดีนั่นเอง เพราะว่าจะได้มี skill ที่รุนแรงใช้งานได้นั่นเองครับผม นี่ก็จะเป็น skill ทั้งหมดของ unit เกรด 0 และเกรด 1 ของ Clan Oracle ในชุด VGT EB-05 กล่องนี้นั่นเองนะครับผมก็คงต้องขอบอกว่าการรีวิวในคลิปนี้คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าน่าจะนานพอสมควรแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อกันที่เกรด 2 และเกรด 3 กันแน่นอนครับผม ก่อนจะจากกันอยากจะฝากนะครับผมอยากจะฝากนิดนึงว่าอยากจะให้ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์คลิปพี่ชินเยอะๆนะครับผมจะได้มีคนเล่นกันถูกต้องเล่นกันเป็นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมก็จะได้สนุกสนานการมีเพื่อนกันนะครับผมเล่นเยอะๆสนุกสนานนั่นเองสำหรับวันนี้พี่ชินกับการรีวิว ตอนนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าเจอกันต่อแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย